ทำไมต้องแยกขยะ เราเชื่อว่าหลายคนคงรู้ว่าเราแยกขยะไปทำไม และก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าทำไมการแยกขยะถึงสำคัญ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการแยกขยะเราจึงจะเริ่มจากผลกระทบของขยะ และผลกระทบของการจัดการขยะที่ไม่ดีว่ามันส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ผลกระทบจากขยะ หนึ่ง ขยะนั้นเป็นแหล่งอาหารและแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงต่างๆ เช่นแมลงสาบ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อันตรายอื่นๆอีกด้วย สอง ขยะพอทับถมกันนานๆ จะเกิดการเน่าเสีย ส่งผลให้ส่งกลิ่น เหม็นรบกวนผู้อยู่อาศัยที่ผ่านไปผ่านมา สาม ขยะที่ถูกทิ้งไม่ลงถังขยะจากกระจัดกระจายถูกลมพัดปลิวไปตกตามแรงลม ทำให้พื้นที่บริเวณอื่นสกปรกและขยะเหล่านี้ยังสามารถไปอุดตันทางระบายน้ำได้อีกด้วย สี่ เป็นบ่อเกิดโรคการจัดการขยะไม่ดีทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคตับอักเสบหรือโรคทางเดินอาหารที่มีแมลงวันเป็นพาหะ ห้า ขยะที่มีปริมาณมากๆ ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ เพราะขยะที่กองทิ้งไว้ในเขตชุมชน โดยไม่มีการกำจัดอย่างถูกวิธีขยะมูลฝอยเหล่านี้จะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทำให้เกิดอากาศที่เป็นมลพิษ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง และนอกจากผลกระทบที่เราได้กล่าวมาในข้างต้น ก็ยังมีผลกระทบจากการที่เราไม่แยกขยะในอีกมุมหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เคยมองเห็นในแง่มุมนี้มาก่อน ดังในคลิปวิดีโอต่อไปนี้
เคยมีแบบว่ามาถึงแล้วแบบเราหยิบจับไปแล้วกลายเป็นไม้เป็น
มา เจอค่ะบางทีแบบลุกขึ้นมาเงี้ยเราไม่รู้เขาโผล่ขึ้นมาเงี้ย
ค่ะ
ดีวันนั้นเห็นก่อนก็โดนจึ๊กหนึ่งแต่รีบชักมือออกก่อน
อ๋อ อ๋อ
เขาเขาไม่หักมาให้เราอะ
ระหว่างเก็บขยะเนี่ยค่ะพี่ปัญหาที่พบเจอกันบ่อยๆมีปัญหาอะไรบ้าง
อืม มีครับเพราะมันของมีคมมีอะไรเงี้ยทีแบบกระบงกระเบื้องเศษแก้วอะไรนะ แบบทีเขาไม่ใส่บางบ้านเขาก็ใส่แบบใส่กล่องเขาเขียนเขียนไว้มีเศษแก้วแตกเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันเป็นบางบ้านนะบางบ้านบางทีแบบไอ้เซรามิกก็เนี่ยสำคัญนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวกโถอ่างน้ำอะไรเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหตัวคมเลยครับ
อืม
ตัวเนี้ยตัวทำให้โอ้โหเหมือนมิดโกนเลยเสียวเลยพูดเสียวเคยโดนมาครับ
ใช่ อย่างนี้เขาแยกกันมาไหมคะพี่
อย่างนี้เขาไม่ได้แยกครับเขาใส่รวมมาเลย
ไม่แยก
ใส่รวม
ถ้าแยกเฉพาะไอ้พวก
หลอดไฟพวกอันตรายอ่ะ
ขยะพวกหลอดไฟพวกนี้เรา
เคยเกิดอุบัติเหตุกับตัวพวกพี่เองไหมแบบหยิบมาปั๊บ
ก็มีบ้างครับนิดหน่อยครับก็มีบาดแผลแบบโดนหลอดไฟโดนแก้วอะไรเงี้ยครับ
แก้ว
เขาไม่แยกมาครับใส่ถุงดำมาครับ
ก็ส่วนมากจะบอกกับลูกบ้านเขาแหละครับ
แล้วพวกนี้คือเป็นขยะรีไซเคิล
ใช่ครับ
ว่าให้แยกให้หน่อยอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเราก็ลดพวก
บอกกับลูกบ้านเขาบอกว่าให้แยก
ขยะให้กับกทม
แก้วอะไรเงี้ยพวกแก้วพวกหินพวกอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ลดไปเยอะนะครับ
เวลายกเทแล้วมัน ช่วงเนี้ยมันจะโดนกับขอบถังอ่ะ
เพราะขยะก
ค่ะ
มันจะจับขอบถังอยู่
ทม นี่ยอดมัน
มันจะรูดไปเลยเนี่ย
เขา
ค่ะ
ถ้ามันลึกมันก็ต้องเย็บ
หลังจากที่เราได้ทราบข้อเสียของการที่เราไม่แยกขยะแล้ว เรามาต่อในส่วนของข้อดีของการแยกขยะกันดีกว่า หนึ่ง ช่วยลดปริมาณขยะ เพราะพอมีการแยกขยะขยะก็จะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีอย่างขยะรีไซเคิลก็จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ก็จะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีทำให้ลดงบประมาณและลดเวลาไปได้เยอะมาก สอง ขยะที่นำมารีไซเคิลใหม่จะช่วยลดทรัพยากรในการผลิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งด้วย สาม ไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์โลกตัวน้อย โดยเฉพาะพวกสัตว์ที่อยู่ในทะเล สี่ ขยะที่เป็นขยะรีไซเคิลสามารถนำมาขายได้หรือสินค้าบางแบรนด์มักจะจัดแคมเปญนำขวดไปใส่ผลิตภัณฑ์จะได้รับส่วนลดราคาสินค้าด้วย ห้า การแยกขยะทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธีช่วยลดการปนเปื้อนกับดินที่ส่งผลต่อระบบสิ่งแวดล้อม หลังจากที่เราได้ทราบถึงความสำคัญของการแยกขยะแล้ว ต่อมาเราก็ต้องมาเรียนรู้หลักการแยกขยะที่ถูกวิธี เพื่อที่เราจะสามารถนำไปปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง โดยถังขยะจะมีอยู่สี่สี คือ สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแดง และแต่ละสีใช้กับขยะแต่ละประเภทดังต่อไปนี้ ถังสีน้ำเงินใช้สำหรับขยะทั่วไป วัสดุหรือเศษวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว เช่น ถุงพลาสติก ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ห่อขนมลูกอม ถังสีเขียวใช้สำหรับขยะเปียก ขยะที่ย่อยสลายได้ง่ายสามารถนำมาหมักเป็นปุ๋ยได้เช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ เศษใบไม้ ถังสีเหลืองใช้สำหรับขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งได้เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ กล่องกระดาษ ถังสีแดงใช้สำหรับขยะอันตราย มีการปนเปื้อนสารเคมีมีอันตรายต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมเช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ ขวดพลาสติกบรรจุสารเคมีกระป๋องสเปรย์ ยาฆ่าแมลง นอกจากหลักการแยกขยะที่ได้กล่าวมาในข้างต้นแล้ว ก็ยังมีวิธีการแยกขยะในรูปแบบบ้านๆทั่วไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันคือ ข้างๆถังขยะของหอพักของสมาชิกในกลุ่มเรา จะมีการแยกที่ให้ทิ้งขวดน้ำ แยกออกต่างหาก เพื่อที่จะสามารถนำไปขายต่อได้ ดีกว่าการที่เราทิ้งรวมกันกับขยะชนิดอื่นๆ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตนเองได้เพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง และหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จบแล้ว เราหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะหรือได้ไอเดียใหม่ๆ เกี่ยวกับการแยกขยะ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้ด้วย สวัสดีครับ